อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรี
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อันนี้ต้องคู่กันอยู่คู่กัน
มาครับมาอะไรวางฝั่งนู้นเลยนะครับ
ตาตาตาลูกตา
สวยสวยสวย
เป็นไงเป็นไง
สวยงามมาก
โอ้ย
อ่าโอเคโอเค
นี่ซันฉันถามจริงเหอะ เครื่องสูบลมพังเนี่ยทำไมไม่ซื้อใหม่ฮะจะให้ฉันเป่าทำไมเนี่ยคางฉันทูหมดแล้ว
คนอย่างพี่ไม่มีสิทธิ์บ่นเลยนะเป่าต่อไปเดี๋ยวพี่พลาจะกลับมาแล้วเดี๋ยวมันไม่ทัน
ฮะ โอ้ย
แล้วพี่อะนะเป็นคนทำแผนวันนี้ทั้งหมดพังไม่เป็นท่ายังไงพี่ต้องรับผิดชอบเป่าไป
แล้วแกแน่ใจนะว่าพี่พอลล่านี่เขาต้องการบรรยากาศการขอแต่งงานแบบนี้
แน่ใจคือเชอเนี่ยได้ยินมันเต็มสองรูหูเลย
ว่า
เฮ้ยพอลล่าเนี่ยเขาอยากได้งานแต่งงานบรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็มีลูกโป่งเยอะๆและที่สำคัญนะไม่ต้องการอยู่ด้วยกันสองคนด้วยเขาอยากให้แบบ
อือฮึ
คนที่เขารักเนี่ยมาอยู่กันพร้อมหน้า
โอเคงั้นสันคอยไปก่อน
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องวินจะไปไหนเนี่ย
เอา ก็ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่พี่พอลล่ารักแน่ๆครับเพราะฉะนั้นไม่มีผมอยู่ก็ไม่เป็นไรหรอกไปแล้ว
ว้ายบ่ต้องมาลี่ล่าเลยบักวิน
ไป ช่วยกันไปวินมา
พี่ใจน้อยเหลือ
มาช่วยกันเป่าก่อน
ช่วยเลยนั่ง
เกิน
เดี๋ยวพี่พอลล่ามาแล้วเร็วๆ
เป่าไป นั่งเป่าไปเนี่ย
เดี๋ยวคอยซอย
เป่าไว้ก่อน
เป่าไปเป่าไป
อีกหน่อยเดียวนึงนี่นี่
เออ
นี่สวยงามละ
มันออกอย่าง เป่าไป
นี่รอบนี้นะขอไม่เอาตื่นเต้นแบบตอนกลางวันนะตอนกลางวันนี่อะไรไม่รู้ขาสั่นพับๆเลย
โอเคครับ ตอนกลางวันถือว่าซ้อมใหญ่ รอบต่อไปเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับน้องซัน
เยี่ยมเลย ต้องอย่างนี้พี่เจิด
สู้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 
นะ
อะไรเนี่ย ตะกี้ยังเดินตามกันมาอยู่เลยอะแล้วนี่หายไปไหนแล้วอะ น้องเฌอ น้องเฌอ ถ้าเกิดถูกขอแต่งงานแท้ๆ เอยอยากให้งานเนี่ย เต็มไปด้วยลูกโป่ง เพราะตอนน้อยๆอ่ะเอยเคยขอให้แม่ซื้อลูกโป่งให้ แต่ว่าแม่จนไงบ่มีเงินซื้อ เอยก็เลยบ่ได้ ขนาดวันเกิดเอยนะยังบ่มีลูกโป่งเลย เอยก็เลยเลยมักลูกโป่ง และก็คงสิดี ถ้ามีหมู่และก็คนที่เอยฮักน่ะอยู่นำ เพราะเอยอยากให้เขามีความสุขไปนำเอย
ดู
เดินเข้าไปหาพี่จือสิคะ
ลูกโป่งเยอะพอไหมตัวเอง เขาอยากให้ตัวเองยิ้ม เขาอยากให้ตัวเองมีความสุขกับวันวันนี้มากๆนะ อยากให้ตัวเองได้จดจำวันนี้ไปทั้งชีวิต เขาว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ และเขาก็พร้อมละตัวเอง แต่ง
ตัวเองนี่จะขอเขาแต่งงานใช่ไหม ตัวเองอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูด คุณเอิร์ธไปด้วยกันก่อนค่ะคนอื่นไม่ต้องตามมานะคะไม่ต้องตามมา
ไปไหนพี่
เร็วๆคุณเอิร์ธ
ไปไหนอะ
วันนี้ก่อน
เอียงวะ
เฮ้ยแหวนแหวน
เฮ้ยแหวน ไปแล้วไปแล้วเร็วเข้าเร็ว พี่จืดไม่ต้องห่วงนะพี่เดี๋ยวผมจะไปตามหาแหวนให้เองของรักของข้า
โอ้ยพอลล่าแกเป็นอะไรของแกวะเนี่ยโอ้ยตายตายจืด อุ้ย
ลากผมมาทำไมฮะแล้วทำไมไม่ไปคุยกับจืดให้มันรู้เรื่อง
พอลล่าไม่รู้ว่าจะพูดกับจืดยังไงดีอะค่ะ
ทำไมพี่ มันเกิดอะไรขึ้น พี่ไม่อยากแต่งงานกับจืดเหรอ
อยากค่ะ
แล้วจะเดินหนีมาทำไมเล่า
เอออีกใจหนึ่งมันก็ไม่อยากอะคุณเอิร์ธ
เอ้า
มันมันไม่ใช่ว่าไม่อยากจะแต่งเลยนะคะ
อือหือ
คือพอลล่ารู้สึกว่าไม่อยากจะแต่งตอนนี้ค่ะ พอลล่ารู้สึกว่า พอลล่ายังไม่พร้อมอะคุณเอิร์ธ
ไม่พร้อมอะไรพี่
ไม่พร้อมที่จะเอาอนาคตของจืดมาเสี่ยงอะค่ะ คือ ตอนนี้ การงานของจืดมันก็ดีอะ แล้วเขาก็มีแฟนคลับคอยสนับสนุนอะ แล้วถ้าอยู่ๆเขามาแต่งงานกับพี่ พี่กลัวว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปอะคุณเอิร์ธ
แล้วพี่ลากผมมานะพี่คิดว่าผมจะช่วยอะไรพี่ได้เหรอ
ก็ในฐานะที่คุณเอิร์ธอะเฉียดการแต่งงานที่สุดไงคะ ช่วยบอกพี่ทีค่ะว่าพี่ต้องตอบจืดยังไงอะ
ก่อนที่พี่จะไปตอบจืดนะ พี่ตอบตัวเองให้ได้ก่อนพี่ เพราะตอนนั้นผมกับแพรวเนี่ย เราต่างก็มีคำตอบอยู่แล้วทั้งคู่ ถึงได้มาคุยกัน แล้วคำตอบมันจะเป็นยังไงนั้น พี่ก็จะได้รู้เอง